ณิชาสลัดลุคแบ๊ว อวดความแซ่บโชว์แผ่นหลังขาวเนียน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวย ที่มีชีวิตดีมากๆสำหรับสาวณิชา ณัฐฐณิชา ซึ่งต้องบอกเลยว่าแฟนคลับจิ้นเจ้าตัวกับพระเอกหนุ่ม โตโน่ ภาคินเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ซึ่งทั้งคู่ก็มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารัก หวานๆออกมาให้บรรดาแฟนคลับได้ฟินกันเป็นประจำ แถมดูเหมือนว่าพักหลังๆมานี้ทั้งคู่จะไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่บ่อยๆ จนแฟนๆเชียร์ให้ทั้งคู่เป็นแฟนกันเสียที ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าสาวณิชานั้นจะสวยและแซ่บกว่าเดิมมาก เรียกได้ว่ายิ่งนานวันก็ยิ่งทวีคูณความสวยขึ้นเรื่อยๆ ต้องบอกเลยว่าชีวิตของเจ้าตัวนั้นดีมากๆ และดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะแฮปปี้กับชีวิตในตอนนี้เป็นอย่างมาก โดยล่าสุดสาวณิชาทำเอาแฟนๆต้องใจละลาย เมื่อเจ้าตัวนั้นได้ออกมาอวดความแซ่บในทริปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเล โดยสาวณิชาได้โพสต์ภาพโชว์แผ่นหลังขาวเนียน ขณะนั่งชิลอยู่ริมทะเล ซึ่งต้องบอกเลยว่าภาพนี้สลัดภาพนางเอกหน้าใส กลายเป็นสาวมั่นที่ดูแปลกตาไปกว่าเดิมมาก โดยสาวณิชาได้ระบุแคปชั่นสั้นๆเอาไว้ว่า รูปยังไม่หมดแหละ งานนี้บรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันรัวๆ พร้อมกับคอมเมนต์ชมสาวณิชากันไม่ขาดปากเลยว่า น่ารักมากค่ะ สวยแล้วสวยอีก ต้องบอกเลยว่าลุคนี้ของสาวณิชาทำเอาแฟนๆนั้นใจละลายไม่น้อยเลยทีเดียว